สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับวันนี้เราก็มาเจอกันนะครับในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา วันนี้นะครับเราก็จะได้มาเรียนนะครับในเรื่องของลำไส้คนเรานั้นนะครับ มีทั้งหมดกี่ลำไส้เขาเรียกว่าลำไส้อะไรบ้าง ความยาวของลำไส้ ยาวเท่าไหร่ ลำไส้มีหน้าที่ทำอะไรในร่างกายเรา แล้วก็ลำไส้อยู่ส่วนนะครับอยู่ส่วนใดของร่างกายเรา เรามาเรียนรู้นะครับ ไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือเรื่องของอวัยวะภายในเช่นเดิมนะครับ ซึ่งเราก็เรียนมาแล้วในเรื่องของ สมองนะครับ หัวใจ ตับ ไต ปอด กระเพาะอาหารและวันนี้นะครับเป็นอวัยวะภายในนะครับสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของลำไส้ นะครับ เรามาเรียนไปพร้อมๆกัน คำว่าลำไส้นะครับตำแหน่งที่ตั้งของลำไส้ก็คือตั้งอยู่ในช่องท้องครับ ช่องท้องตอนบนนะครับลำไส้มีทั้งหมดกี่ชนิดนักเรียน ลำไส้มีทั้งหมด2ชนิดนะครับ ซึ่งชนิดแรกได้แก่ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กอยู่ตรงไหนลำไส้เล็กก็อยู่ในช่องท้องนะครับ อยู่ข้างในถัดเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ลำไส้ใหญ่นะครับ ชนิดที่2คือลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ชั้นบนนะครับ ถัดมาจากลำไส้เล็กเหมือนกับในรูปนะครับ อันนี้นะครับสีบริเวณสีเหลืองๆที่ครูนะครับ จะทำคล้ายๆการแรงเงาให้ อันนี้คือลำไส้เล็กนะนักเรียนสีเหลืองนะ ส่วนสีฟ้าๆนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นลำไส้ใหญ่นะครับ อันนี้คือลักษณะของลำไส้ของเรา และ บริเวณนี้นะครับ เล็กๆตรงนี้เขาเรียกว่าไส้ติ่ง ไส้ติ่งนะครับ บริเวณที่อยู่ปลายของลำไส้ใหญ่นะครับ จะเรียกว่าไส้ติ่งทีนี้ต่อมานะครับลำไส้ลักษณะของลำไส้เป็นเช่นไร หนึ่งเลยนะครับ ลักษณะของลำไส้ก็จะเป็นท่อกวางยาวครับ แล้วก็ขดไปมาที่อยู่ในช่องท้องเราเนี่ยมันจะขดไปขดมาตรงนี้แหละ แบ่งเป็นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นลำไส้เล็กหรือลำไส้ใหญ่นะครับ ซึ่งลำไส้เล็กจะมีความยาวประมาณ 7-8 เมตรครับนักเรียนคิดว่ายาวไหมนักเรียนลองเดินดู นักเรียนลองทำเครื่องหมายนะครับทำเครื่องหมาย ก่อนที่เราจะเดินเราขีดเส้นทำเครื่องหมายไว้ แล้วเดินไปอีกประมาณ 7-8 ก้าว แล้วนักเรียนก็ขีดเส้น แล้วนักเรียนก็ต้องลองมองกลับคืนมาดูว่า ยาวไหม7-8 เมตรนักเรียนคิดว่ามันขดอยู่ในท้องเราได้อย่างไร นี่คือความยาวของลำไส้เล็กนะครับ ยาวมากเลยนะครับ 7-8 เมตรเลยทีเดียว ทีนี้ในลักษณะของลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่ก็จะมีความยาวแค่ 1.5 เมตรเอง 1.5 เมตรก็1ก้าวกับอีกครึ่งก้าวของเรานักเรียนลองเดิน1ก้าวแล้วก็ครึ่งก้าวของเราดูว่านี่แหละคือลักษณะของลำไส้ใหญ่เราความยาวนะครับยาวประมาณ 1.5 เมตรลำไส้เล็กก็ยาวประมาณ 7-8 เมตรนะครับอันนี้คือลักษณะของลำไส้ที่ขดไปขดมาอยู่ในท้องเราเนี่ยนะครับยาวมากๆเลยรวมๆแล้วทั้งลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่นะครับรวมๆแล้วเกือบ10 เมตรเลยนะครับ มา หน้าที่ครับ หน้าที่ของลำไส้เล็กเช่นนะครับลำไส้เล็กก็จะมีหน้าที่ย่อยอาหารในขั้นตอนสุดท้ายครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกย่อยเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับ ต่างๆนานาเลยนะครับในสารอาหารนะครับก็จะมีการย่อยในบริเวณส่วนของลำไส้เล็กดูดซึมอาหารนะครับเข้าสู่กระแสเลือด ส่วนลำไส้ใหญ่ล่ะลำไส้ใหญ่ก็มีหน้าที่ดูดน้ำ และดูดเกลือแร่จากอาหารครับจากกากอาหารครับ ทำไมต้องดูดครับเพราะลำไส้ใหญ่เนี่ยจะดูดนะครับเอาน้ำและเกลือแร่จากกากอาหารออกให้หมดเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะขับกากอาหาร หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขับอุจจาระนั่นเองไปทางไหนครับส่งต่อไปยังทวารหนัก อันนี้คือเรื่องของกากอาหารนี่แหละครับหน้าที่ครับหน้าที่ลำไส้เล็กก็ทำงานอีกหน้าที่หนึ่งหน้าที่ลำไส้ใหญ่ก็ทำงานอีกหน้าที่หนึ่งนะครับซึ่งจะทำงานแตกต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือดูดซึมน้ำหรือแร่ธาตุนะครับหรือเกลือแร่เนี่ยเข้าสู่ร่างกายเรานั่นเอง สิ่งไหนที่ ลำไส้ใหญ่ดูดแล้วเวลาเราไปอุจจาระนักเรียนสังเกตไหมว่าถ้าเรามีร่างกายที่ปกติ อุจจาระของเราจะไม่เป็นน้ำ และก็จะไม่แข็งจนเกินไป นะครับอันนี้คือร่างกายปกติแต่ถ้าอุจจาระเราแข็งเกินไปแสดงว่าวันนั้นครับเราขาดในเรื่องของน้ำในร่างกายเราหรือวันไหนที่อุจจาระนะครับเป็นของเหลวเลยเป็นน้ำนะครับ วันนั้นคือมีการผิดปกตินะครับในเรื่องของระบบขับถ่าย ต่อมา ลำไส้วิธีดูแลรักษาครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในร่างกายเราเราต้องดูแลและรักษาให้ดีเพราะมันเป็นสิ่งที่อยู่กับตัวเราไปตลอดชีวิตครับ เช่นนะครับอันดับแรกเลยไม่กินอาหารที่มีรสจัด นะครับเราควรกินอาหารที่หลากหลาย หลากหลายเช่นอาจจะกิน อาหารอะไรก็ได้แต่อย่าเค็มเกินไป อย่าเปรี้ยวเกินไปอย่าหวานจนเกินไปแล้วก็อย่าเผ็ดจนเกินไปนะครับเหมือนที่ครูเคยสอนว่าเราควรรับประทานอาหารให้เป็นรสกลางนะครับรสชาติกลางๆนะครับให้มันพอดีนะครับอย่าเปรี้ยวมากเค็มมากเผ็ดมากหรือหวานมากนะครับต่อมากินอาหารให้ถูกสุขลักษณะครับรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นั่นเอง กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเขาเรียกว่าอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ทีนี้นะครับเรื่องของผักและผลไม้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ให้เรากินทุกวันนะครับให้เรากินทุกวันเลยเพราะอะไรครับเพราะผักและผลไม้ช่วยนะครับมันจะช่วยในการขับถ่าย ขับถ่ายได้ดีเลยนะครับเป็นการขับถ่ายที่ปกติถ้าเรากินผักเยอะๆร่างกายเราทำไมถึงแข็งแรงเพราะว่าอะไรเพราะผักที่เรากินเข้าไปก็จะมีการย่อยนะครับที่ง่ายขึ้น ผักและผลไม้มันจะย่อยง่ายกว่าเนื้อสัตว์และการขับถ่ายมันก็จะดีกว่ากันนะครับทำให้ร่างกายเราเป็นไงแข็งแรงเพราะว่าเราขับถ่ายเป็นเวลานั่นเอง การขับถ่ายเป็นเวลาก็สำคัญนะครับนักเรียนไม่ใช่ว่าเรา ขับถ่ายเวลาไหนก็ได้อย่างนี้ไม่ได้นะครับเราต้องฝึกว่าตื่นเช้ามาอันดับแรกเลยก่อนจะอาบน้ำเราต้องขับถ่ายให้เรียบร้อย ฝึกให้มันเป็นนิสัยครับแรกๆอาจจะยากครับนานๆไปถ้าเราฝึกได้ร่างกายเราแข็งแรงแน่นอนครับฉะนั้นแล้วเราพยายามฝึกการขับถ่ายของเราให้เป็นเวลานะครับ 5ไม่กินอาหารที่แข็งและเหนียวมากเกินไปเพราะมันจะทำให้ระบบการย่อยอาหารของเราเนี่ยทำงานหนัก ร่างกายเราก็จะเป็นไงครับอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ ฉะนั้นแล้วเราควรรับประทานอาหารนะครับอย่างถูกสุขลักษณะนะครับที่สุดเลยสุดท้ายครับระวังครับการกระทบกระเทือนบริเวณช่องท้องทำไมต้องระวังเพราะอะไรเพราะการกระทบกระแทกแรงๆนะครับกระทบกระเทือนในบริเวณช่องท้องแรงๆเราจุกไหมจุกครับ เหมือนกับ เราโดนลูกฟุตบอลนะครับโดนเพื่อนเตะลูกฟุตบอลอัดท้องจุกไหมครับจุกเลยแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นการตอบสนองต่อร่างกายเราเราจุกบางครั้งจุกจนร้องไห้เลยก็มีนะครับเจ็บไหมครับจุกแล้วเป็นไง ร้องไห้น้ำตาไหลเลยนะครับเพราะว่า ความจุกนะครับมันไปกระทบกระเทือนเพราะอะไรเพราะร่างกายนะครับเราไปกระทบกระเทือนบริเวณช่องท้องเลยเกิดอาการจุกขึ้นมา แล้วทำให้ระบบการทำงานในร่างกายเราผิดปกติไป อันนี้คือเรื่องของลำไส้นะครับ งานวันนี้นะครับในเรื่องของอวัยวะภายในนะครับเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องของลำไส้คำชี้แจงนะครับให้นักเรียนวาดรูปลำไส้เล็กและก็ลำไส้ใหญ่ ที่อยู่ในรูปภาพที่ครูโชว์ให้ตรงนี้นะครับและก็ระบายสีให้สวยงามพร้อมกับอะไรครับถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้นักเรียนชั้นป .2 ของคุณครู คุณครูก็ขอสวัสดีครับ